เชื่อบ่ว่าหลับเปียผมได้
เสียบ่ล่ะเปียผมได้
ไม่ต้องปรุงนะ
เปียแบบใดก้างปาก
คุณบอกว่า เป็นมือโปรในโรงเรียนบ่
มือปัวเปีย
พี่น้องมารอส้มผลงานของสร้างอิงค่ะพี่น้อง ตะกี้อยู่โรงเรียนหนูมีรับจ้างเปียผมเด้ บ่ได้เปียงามเขาสิจ้างหัวละห้าบาท
เอาแสบ
มันก็ได้จ้างแกไม่ได้มูมันว่างแล้วมันเปีย
โอ้ยขาวน้ำหนองแล้ว พี่ชอบกินขาวน้ำหนองแล้ว
อุ้ยง่วง
เรียกว่าอันสมัยตะกี้เนาะสมัยอุ๋งอิ๋งนี่มาแบบว่าขั้นผู้ใดเป็นยันคนฮิตในห้องสิแหม ว่าแต่เฮ็ดอีหยังขึ้นคนอื่นสิซื้อโลด แต่ว่าเจ้าของบ่เคยดอกเพราะว่าเจ้าของเป็นตาสั่ง
อ๋อเปียออกแล้วหนังคือกรอบคักแท้
เอาแม่
หนังคือเป็นเหลี่ยมคักแท้
เอาเป็นคนโหนกแก้ม
พรุ่งนี้
ก็ต้องได้ไปแฟนยากเลยนะมันเป็นกรอบแล้ว
มันจอย
บ่มีอย่างนี้จ้ะ
บ่มีอย่างปะนะแม่
กี่กระวังอยู่นี่ สองสองอี
ลาคอนี่
ส่งอื่น
ดีมัดอยู่กับ บกม่วงเลยดิ
แกแม่พี่
อันนี้ดิแกจากลามไปไหมนี่
จริงจังแบวน้ำเล่าแบวน้ำเล่า
เลย
เกลือจากน้ำมันไหมนี่ตรงนี้อันนี้มันนั่นมันแล้วเหรอ
กินเขาคนกันใช่กินสามสี่รอบแล้วเด้อ
กินโหลดนะทราบกินอะไร นี่เอานี่เอา แกจากลาบใหม่ๆเลย
มีกินด้วย
โดนแค่
แกต่อ
ไปมาดีๆ
รอละสิ รอละสิ
แม่บี
เริ่มมองเห็นแล้วความรอแล้วบ่
อ๋อมึงเลย
แต่ได้มากันแรกๆเป็นสิบ่แม่
ให้น้ำมันทันได้แต่ก็ยังวิ่งอย่าอย่ามาใกล้
เอาอีกแล้ว
ใกล้ที่เดียวนี่ก็
แม่นบ่บูบ่แม่นอันแม่บีบ่อยากได้ว่าซั่นบ่จ้ะ
เอา ช็อตฟิว
แยงมือ
หายแล้วเสียใจ
แรกๆเขาแรกๆกันวัสนาล่ะ
นั่งล้างมา
เวียนกรรม
เรียกๆเป็นศาสนาแต่หลังๆมาเวียนกรรมของกูซะ
ป้าเป้ยกินข้าวน้ำตาลูก
อุ้ยตาเลยเตี๋ย
แล้วเอามันไปเล่นดีดิ มันไปจอบเต้นนุ้งยิงดีดิมันแล่นไปเล่นเต้นนุ้งยิง
เออพ่อกับแม่มันเสีย
โอ้ยมันก็จูดพูดแล้วมันแรงมาสั่น
เพื่อนน้ำหาเจ้าของว่าซั่นนะ
ไม่ห้ามไม่กินหรอก
อีพรไปหาเจ้าดี
โอ้
วันนี้เรามีช่างค่ะ
แล้วพ่อจะงานเฉยอยู่เนาะคนคนได้กระไร
อุ้ยเขากินบะหมี่มายังแซ่บ
หิวก็อดเอาได้หน่อยเห็นไอ้เห็นพี่กินได้ก็ดีใจแล้ว
ดีแล้วเรากินหรอก
คิดว่าโหลดชุดล่ำแล้วเราสิใส่ได้บ่รอบนี้เราไปหกมือ
แม่น
กลับมาชุดล่ำสิใส่ได้บ่มื้อนี้
ตัดไม่ด้วย
จันทยันไปบ่
มีตังค์เนาะ
ลูกได้กินอันลูกได้กินข้าววัดพ่อได้กินซอยจุเนาะก็เลยว่าพ่อพ่อยังการใส่พ่อเจ้าก็ส่งขามาจุฬาจักขาหนึ่ง <laughs> บอกโอโลไปบอกโอโลพ่อมาถอกเงินข่อยสิเบิดแล้วบ่นะ ลูกก็มีแต่แกงแล้วอะไร
มามา
ผู้ใดจะคิดว่าอุ้งอิงเปียผมได้พี่น้อง
จะแก่ออกเด้อ
โอ้ยแม่นบ่บอกเขาบ่เขาบ่ฮู้ได้แม่ว่าเฮาบ่สาหัวน่ะ
จะกินบ่อุ๋งอิง
บ่ปานใดจ้ะ
บ่ปาน ดีคือเกรงใจ
บ่ปานใดจ้า
เกรงใจอยู่
พ่อเอกมาแม่
ผมสิไปตัดก็เสียดายเสียไว้ก็ขี้เดียจ
แตกสิบเอ็ดปลายเนาะ
เส้นหนึงแตกอยู่สิบเอ็ดปลาย
นิ้วยังมาไว้ดีแท้เบิ่งเบิ่งนิ้วก้อยเกี่ยวแบบเกี่ยวบุดะเบิ่ง
บ่ใส่อุปสรรค
นิ้วก้อยเกี่ยวแบบเกี่ยวแบบใส่บุดะเบิ่งยังไหวอ่ะ
พ่อแป๊บอาบน้ำกันมื้อนี้
เอาบ่อาบฝนสิตกตีลือ
บ่ปูนว่าเธออาบน้ำ
โอ้เราหูแล้วเฉพาะฝนมันตกพี่มันเป็นแบบนั้น
อาบน้ำแต่งหน้าพร้อม
เจ๊แต่งหน้าบักงามเลยมื้อนี้เพราะว่าเอ้ยคิดว่าต้องมีคนมาสัมภาษณ์ใหญ่
เป็นได้ไปเถอะฝนมาสัมผัส
บ่ได้ฮอดไทยลืมเบิดแต่งแล้วแล้วแม่บ่ได้เว้าบาปเจ้าของดอก แต่งแล้วพอดีกำลังย่างอัน หลังเวทีบ่จอดรถหาหม้องจอดรถ
หลังเวทีเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยฝนฟ้าเหลี่ยมภาพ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 มาแล้วโอ้กูคือสิบ่ได้ออกกล้องแล้วล่ะแม่นอีหลีฝนเทลงมาท่วมบัดนี้ได้ไปลบอีเต้นพวกการใช้วาสนามื้อหน้าบ่แต่ง
บ่ได้ตกซื่อๆถ่วมพร้อม
ท่วม
อุ้ยเป็นนางกินเขาวผมเลย
มื้อหน้าบ่แต่งคันหมู่ว่าเป็นหยังคือบ่แต่งหน้าสิว่าคันแต่งหน้าฝนตก
เอามาอย่างค่ะ
อุ้ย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 
ปลา
อิหยัง
เป็นองค์คลักษ์
ตอนปลาลุงหนอง
บ่มีอย่างขออย่างอีกนะ
ขออย่างนี้นะพี่เล่โจทย์ยากเด้
เบิ่งผู้แล้วร่วมไปพร้อมพุ่นน่ะ
เรื่องสีเบล
แต่ว่าต้องไปล้างมือแล้วไปรวดแล้ว
คือบางสัน
เออ
คือบางสันอุ้ยไม่พิรุษ
เราต้องล้างมือแล้ว
อืมมีพิรุธแห้ง
เอามันยาว
น้องมีอนามัยเป็นแซ่ละน้องเป็นคน รักษาความสะอาด
บอกโอ้
เอากระแสว่าพี่ป๋อมแป๋มสกปรก
เอา
แม่บีกับพ่อน่ะเปิดทางนะก็หูว่าช่วงนี้เขารุนแรงอยู่ คนเอียงมาหัวไว้ให้ลูกผู้ใหญ่การใส่เนาะกัดทุกดอก
บ่แม่น
<laughs> บ่กัดผู้ใหญ่
บ่แม่นเพื่อไปกินอาหารเพราะว่าไปจับผม <laughs> ต้องต้องล้างมือก่อน
มา ขั้นหลานมัดแล้วล่ะต้องไปล้างมือ แสดงว่าผมเมื่อยมันกินมันหอมแล้วมันติดมือ แล้วกิน
หอมจนกุย
ตอนแรกก็เป็นมีดกันแล้ว <laughs> หลังๆเริ่มมีดด้ามแล้ว
ได้แล้ว อันนี้มันก็สวย
มาดูบรรยากาศ
เออ
แต่ที่จริงนะใจคือเอื่อยจะมัดผมจังซี่แต่ละมื้อใจจะมัดแบบเนี้ยแม่เอื้อย
เออ ตัวมันหิวข้าว
เออ เออเอองามอีหลีอะ
จัดการแม่บีเลยเฮา
คือคนอยู่บัดนี้
เออคือคน แต่งตัวไปถ่ายคลิปสวยๆแบบนี้ทุกมื้อว่าซั่นน้องบอก
อาหารผมมาสิ
ทีนึงครึ่งแล้ว
เออคือเฮ็ดดีแท้
อย่าสิคือพ่อโจแล้วเด้อ ลูกลูกมานี่พะนันหนูก็ย่างแบบมั่นใจ
แจ้งพี่
ร้อยหน้าร้อยตา
เออมันหิวข้าว
มันไม่มีความลับเลยหนิผู้สาวเลย
พอเจ้าบ่อยู่ป๋อมแป๋มถืออื่นพวกแหม
อืมเครื่องมันนะ
ถือเอิ้นพบเด้
เป็นหยัง
พ่อโจเอิ้นข่อยไปพบแล้ว
ยังวะ
ลูกลูกมานี่มาหาพ่อว่าซั่นก็ย่างไปเนาะจ้าว่าซั่น หันไปทางพุ่นดูว่าซั่นก็เลยหันมันหันอิหยังเนาะว่าซั่นหันไป หน้าคือขาวคอคือแหล่แท้ลูก
มื้อนี้มื้อนี้เราก็มาทวงในเฟซ
แล้วแล้ว
ขอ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 ซั่น
แล้วแล้วเตรียมหัวขวัญหนูดีดีเริ่มแล้วหนูคิดว่าเราบ่ให้หนูเป็นนางเอก
แล้วยังยังมากินข้าวแล้วกัน
เป็นหยัง
จะสิกุยตัวนั้น
แต่ยังว่ามื้อนี้อาบน้ำเลย
ขากระปีได้หลายกันใช้
ขาเป๊ะขาเป๊ะอันเตะเตะแหมอันธรรมดากันนะน่ะเตะพึบขึ้นมานี่ จวดขึ้นเลย
อืม
กล้ามเนื้อซี
กล้ามเนื้อสีก ใส่เกือบส้นสูงกับปวดสักไข่มื้อนี้เป็นจังบุญอยู่ฝนตก ก็สิเศร้าอยู่ ก็มีใส่ส้นสูงอีกก็สิปวดค่ะ ก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
โอ้ไฟไปเลยเนี่ย
นี่ถ้าไปบ่ไกลได้เนาะ
ฝาก
เจ็ดสิบกิโลจ้ะ
ฝาก เพลงอุ๋งอิงสามสิบ
ไกลไปได้เจ็ดสิบกิโลเนี่ย
สามสิบมีนา
ย่างไปซ้ำเก่าบ่ฮอด
ผู้บ่าวคนแรกพี่น้องค่ะเพลงนี้ม่วน
ยังก็
เจ็ด
แฮง
มึงบอกกับบ่เสือ
สิบกิโลยังสามเก้า
ผู้บ่าวคน
เด้อ
ก็หอด
แรกก็แหก
ยังสามเก้าประมาณ
เอานั่งนั่นลูก
อกหัก แล้วก็วันที่สองพี่น้องเ
โอ้ยแม่เราคือ
ปวดขา
พลงพ่อ
เก่ง
อำเภอเดชอุดมอยู่ที่ราชธานี
โจ แล้วก็กลุ่มปิดพี่น้องค่ะกลุ่มปิดสามวัน
ป๊าด
อีพีสอง
นี่พ่อโจมันย่างมากเลยเนี่ยน่ะ
อี พี สอง ปอมแปมคิดว่าต้องเป็นเรื่อง
พุ่น ร้อยกิโลพุ่น
ที่เข้ามาในวงแล้วก็เป็นประเด็นที่
นี่นะ เจตื่นถึก
ก็ยังว่าเขาบ่เสือมึงอิงบอกหั่น
น่าจะรุนแรงที่สุด
ประมาณเฮาลุกบ่ายสอง
ประเด็นแรก
อำเภอเดชมันบ่แม่นเจ็ดสิบ
ตอนนั้นปอมแปมอยู่คนละวงพี่น้องค่ะปอมแปมก็เป็นฟิล
เจตื่นถึก
แต่ว่าทางมันแหลนดีเพราะว่ามันเป็นเส้นสองสีมันแล่นจวดเลย
ฟิลรับรู้นอกวง แล้วก็สิปอมแปมก็สิได้มารับรู้บรรยากาศภายในวงผ่านอีพีนี้พี่น้อง
ไปแต่หกโมงเช้าพุ่นละมื้อ
อย่าลืมกลุ่มปิดนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ผู้หญิง พอไปแต่หกโมงเช้ามื้อ
ไม่เพลง
โอ้ย
พ่อกันชัยเหรอ
ไปถ่ายคลิปไหม
เพลงพ่อกานต์ชัยนะคะพรุ่งนี้
ยังมีเลย
ถ่ายคลิปอยู่นี่ไหม
ถ้าถึงสองล้านก็จะเสียสามบาท
แม่นแล้วบ่ได้ขับรถเนาะ
และก็ถ้าถึงหนึ่งล้านห้า ก็จะเสียสองบาท
บักโด
แล้วก็
เอาไปจะได้ที่ไหนก็บ่แล้วเสือ
แล้วพอบ่มีรางวัลข้างเคียงบ่
เออรางวัลนักแสดงดีเด่นอย่างเสียเนาะ
คือบ่
แต่รางวัลแรกกูก็เอาตัวบลอดอยู่
พอเดี๋ยวนี้ท่องขึ้นมื้อละเจ็ดร้อย
สามหมื่นเจ็ดแล้วพนักตอนเนี้ย
ปาด
เตรียมไว้เลยกับสี่หมื่นอ่ะ
บาทละเกือบสี่หมื่น
ตั้งแต่มืออันไปไทยวิกกันเบิดบักหลายว่าติ
ฮะ
เกือบแสน
ค่าอาหารเจ้าเบิดหลายไปเลย
หมื่นกว่าบาท แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ชิวๆคุ้มค่าเรื่องละในชีวิต